กินไข่แบบไหนจะช่วยบำรุงไตและชะลอไตเสื่อมนะคะ คิดว่าเป็นคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยแล้วก็อยากได้คำตอบมาก ๆ นะคะ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายของเรานะคะ หน้าที่หลัก ๆ ของไตนะก็คือขับของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะ ปรับสมดุลน้ำเกลือแร่และก็กรดด่างของร่างกายรวมไปถึงการสร้างฮอร์โมนนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ไตของเราเนี่ยเสื่อมไตพังหรือว่าไตวายเนี่ยมันก็จะกระทบกับหลาย ๆ ระบบในร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่จะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆที่จะต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยเป็นโปรตีนที่ดีย่อยง่าย และสามารถที่จะดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวม 3 เคล็ดลับในการบริโภคไข่ที่จะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมใครพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่1นะคะก็คือให้พวกเราเน้นกินไข่สุกเท่านั้นนะคะ เน้นว่าต้องเป็นไข่สุกเท่านั้นไม่แนะนำให้กินไข่ดิบนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถดูดซึมโปรตีนจากไข่ดิบได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยทานไข่ดิบนะโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้รับเชื้อแบคทีเรีย จนทำให้มีอาการท้องเสียรุนแรงอาหารเป็นพิษ หรือว่าถ่ายเหลวอย่างรุนแรงเนี่ยอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำจากการอาเจียนหรือว่าจากการถ่ายเหลวเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเสียน้ำอย่างรุนแรงเนี่ยไตอาจจะชัตดาวน์หรือว่าหยุดการทำงานหรือว่าไตวายไปเลยก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่ 1 ในการกินไข่ที่จะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อม เน้นกินไข่สุกเท่านั้นนะคะ และมาถึงเคล็ดลับที่2นะคะก็คือกินไข่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ในข้อนี้เนี่ยขออนุญาตแยกออกเป็นกลุ่มๆนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงดี อันนี้เนี่ยเราสามารถบริโภคไข่ได้วันละ 1-2 ฟองนะคะ สามารถบริโภคได้ในทุกๆวันโดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราทานไข่เนี่ยเน้นว่าทานผักควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะว่ากากใยจากในผักเนี่ยจะไปลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่ได้จากไข่นะคะทำให้เราเนี่ยได้โปรตีนไปเต็มๆแต่ได้คอเลสเตอรอลลดลงนะคะ และกลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดสูงหรือว่าความดันนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะลดปริมาณของการบริโภคไข่ลงมานะคะ เฉลี่ยประมาณ 3-5 ฟองต่อสัปดาห์นะกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้เนี่ยแนะนำว่าปริมาณการบริโภคไข่ที่เหมาะสมก็คือประมาณ 3-5 ฟองต่อสัปดาห์เช่นเดียวกัน และกลุ่มที่ 4 ก็คือในกลุ่มที่เป็นโรคไตแล้ว และก็มีภาวะไตวายระยะสุดท้ายนะคะ คือค่าไตเนี่ยน้อยกว่า 45 ซึ่งเราจำเป็นจะต้องควบคุมการบริโภคโปรตีนนะคะ ไข่เป็นโปรตีนชั้นดี แต่ถ้าหากว่าบริโภคมากเกินไปในกลุ่มคนโรคไตระยะท้ายๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ไตเนี่ยเสื่อมไวมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่อยู่ในภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ ระยะท้ายๆอาจจะต้องคำนวณความต้องการปริมาณโปรตีนนะคะ โดยใช้สูตรน้ำหนักตัวที่เหมาะสมคูณกับ 0.6 นะคะ จะได้มาเป็นปริมาณโปรตีนที่ควรทานในแต่ละวันนะคะ และบริโภคโปรตีนตามนั้นอย่างเคร่งครัด ซึ่งโปรตีนเนี่ยนอกจากจะได้จากไข่แล้วก็อาจจะได้จากเนื้อปลาเนื้อสัตว์อื่นๆ ข้าวแล้วก็ผักนะคะ เพราะฉะนั้นคำนวณความต้องการโปรตีนอย่างเคร่งครัด ในไตระยะท้ายๆก็จะปลอดภัยและช่วยชะลอไตเสื่อมได้ค่ะและมาถึงเคล็ดลับที่ 3 ในเรื่องของการบริโภคไข่ให้ช่วยบำรุงไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมนะคะ ก็คือปรุงโดยใช้เครื่องปรุงให้น้อยที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำปลาซอสปรุงรสผงชูรสซอสพริกซอสมะเขือเทศ ซึ่งในกลุ่มของเครื่องปรุงเหล่านี้เนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยเกลือแร่โซเดียมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยกินโซเดียมจากเครื่องปรุงเหล่านี้เนี่ยเยอะจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ 1 คือไตต้องทำงานหนักเพื่อขับเกลือโซเดียมออกจากร่างกาย กับ 2 ก็คือการบริโภคเกลือโซเดียมที่เยอะเกินไป มันจะไปกระตุ้นความดันเลือดให้สูงมากยิ่งขึ้น ซึ่งภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบแล้วว่าเขาเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลอดเลือดอุดตันหลอดเลือดตีบตันรวมไปถึงหลอดเลือดฝอยในไตด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ไตเนี่ยแย่ลงมากระยะยาวเนี่ยจะทำให้ค่าไตลดลงและอาจจะทำให้ไตวายได้นะคะ เพราะฉะนั้นการกินไข่ให้ได้ประโยชน์แล้วก็บำรุงไตชะลอไตเสื่อมก็คือปรุงโดยใช้เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ 3 เคล็ดลับในการกินไข่ยังไงให้ช่วยบำรุงไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อม เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะได้ไปทานกันให้ถูกต้องและได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ อันที่ 1 เน้นกินไข่สุกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าร่างกายไม่สามารถดูดซึมโปรตีนจากไข่ดิบได้ อันที่ 2 กินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แยกเป็นบุคคลทั่วไปนะคะ 1-2 ฟองต่อ 1 วัน คนที่มีโรคประจำตัวและอายุมากกว่า 60 ปีนะคะ เฉลี่ยประมาณ 3-5 ฟองต่อสัปดาห์ ส่วนในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมอยู่แล้ว และค่าไตน้อยกว่า 45 แนะนำว่าควรคำนวณความต้องการโปรตีนในแต่ละวันนะคะ และบริโภคตามนั้นอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็จะช่วยชะลอไตเสื่อมได้ และเคล็ดลับที่ 3 ก็คือใช้เครื่องปรุงให้น้อยที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำปลาซอสปรุงรสผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสต่างๆนะคะ รวมไปถึงซอสพริกซอสมะเขือเทศที่กินคู่กับไข่นะคะถ้าเรากินเยอะเกินไป 1 ทำให้ไตต้องทำงานหนัก 2 ความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ไตเนี่ยแย่ลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นกินให้ถูกต้องจะได้ปลอดภัยและได้ประโยชน์สูงสุด ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ